สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่ 81นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาทนะครับ2รายการนะครับ300 บาทนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับมีมวลสารนะครับ มีเป็นสารเป็นก้อนก้อนเป็นเม็ดนะครับ300 200 บาทนะครับ หมายเลข2นะครับก็เป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมเก่าๆนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ มีกระเทาะนะครับ
อาบน้ำก่อน ร้อนที่เป็นเลย
เป็นพิมพ์ฐานแซมเก่าๆนะครับมีรอยลงรักปิดทองมานะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ปี33นะครับปี33เป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเหนือทองแดงนะครับ เก่านะสวยนะครับ มีเส้นแตกนะครับเนี่ยตามตัวหนังสือนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นพระปิตานะครับหล่อโบราณนะครับแล้วก็ผมเลี่ยมครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลังเขียนว่าปู่ทองนะครับ หลังเป็นยันหลวงปู่ทองครับน่าจะเป็นหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับ หลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นพระปิตาหลังยันนะครับก็มีชื่อนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ กระไหลทองนะครับ หลวงปู่เสงวัดบางนากระไหลทองนะครับอุดกริ่งนะครับ ปทุมธานีนะครับ ปู่เสงวัดบางนานะครับ หมายเลข7นะครับเป็น เหรียญหลวงปู่คล่ำวัดวังว่านะครับนี่ครับลงยานะครับ เลี่ยมเก่านะครับลงยากระไหลทองลงยานะครับหลวงปู่คล่ำวัดวังว่านะครับ ปี35นะครับ ต่อไปหมายเลข8ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสูงนะครับ วัดหนองผักชีนะครับเป็นเหรียญกระไดทองลงยาเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อสูงนะครับท่านพ่อบรมครูนะครับ หลวงพ่อสูงนะครับ วัดหนองผักชีนะครับเนี่ย หมายเลข9นะครับเป็นเสือหล่อนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เสือหล่อเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับนี่ครับ เสือหล่อเนื้อตะกั่วเก่านะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ จะใบนะครับแล้วก็มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดนะครับนี่ครับหล่อช่อรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ หมายเลข12นะครับเป็นพระศิวลีนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนี่ครับ ขนาดห้อยคอนะครับ นี่ครับองค์ไม่ใหญ่นะครับ ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ200 บาทนะครับ นี่ทองผสมนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพระวัดจุฬามณีนะครับนี่ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินสองหน้าวัดจุฬามณีนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นครูบานะครับครูบาวงนะครับ รุ่นเมตตา400ชีวิตนะครับครูบาวงนะครับเมตตา400ชีวิตนะครับ เป็นพระผงครูบาวงเมตตา400ชีวิตนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลง2491นะครับ เป็นหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลง2491นะครับเป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟนะครับสวยครับเส้นแตกตามตัวหนังสือนะครับ คมๆนะครับ นี่ครับ สวยครับด้านหลังมีรอยปิ้นนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง ทาทองนะครับ พระหมุนนะครับฝังตะกรุดนะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนั่นนะครับฝังตะกรุดนะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ2496นะครับ2496นะครับหลวงพ่อโอภาสีเก่าๆนะครับ2496นะครับ ต่อไปหมายเลข18นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อดินหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เนื้อผงนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ออกสีแดงๆนะครับ เลี่ยมใช้มานะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี29นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี29นะครับพศลึกนะครับ ต่อไปหมายเลข20นะครับ เป็น พระเปิมนะครับ เนื้อดินนะครับ เปิมนะครับ เนื้อดินนะครับ สภาพสวยนะครับ พระเปิมเนื้อดินนะครับ หมายเลข21นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ สี แดงนะครับ เป็น สนิมนะครับ สนิมทองเหลืองทองแดงนะครับ ออกสีแดงนะครับองค์นี้นะครับ22นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อเงินวัดมะขามเนื้อทองผสมนะครับ22นะครับ หมายเลข23เป็นพระลีลานะครับ เนื้อทองผสมนะครับ พระลีลาเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ เป็นหล่อเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ข้างมีตะไบนะครับ24นะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดเจดีย์สถานนะครับ วัดเจดีย์สถานนะครับ แม่ริมนะครับ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีต่อโค้ดด้านหลังครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ยักษ์วัดเจดีย์สถานนะครับ วัดแม่ริมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ต่อไปหมายเลข25นะครับ เป็นพระ เนื้อผงนะครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ เห็นเก่าเลยหยิบมาครับ ไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะครับ ดูเลี่ยม ดูว่าเลี่ยมเก่านะครับเนี่ยแล้วก็หยิบมาเลยนะ26นะครับ เป็นพระ ราหูทรงครุฑนะครับนี่ครับ ราหูทรงครุฑนะครับ มีหมายเลขนะครับเนี่ยมีโค้ดแล้วมีหมายเลขนะครับ ราหูทรงครุฑนะครับ เป็นเหรียญราหูทรงครุฑนะครับ หมายเลข27นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ หลังยันเกาะเพชรนะครับ หลวงพ่อเชิญ วัดโคกทองนะครับเสา5ปี36นะครับ เหรียญยันเกาะเพชรนะครับ 28นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมนะครับเลี่ยมเก่านะครับองค์ใหญ่นะครับ ไม่รู้ออกกันไหนมานะครับใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะครับแต่เลี่ยมเก่านะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อเอมนะครับ หลวงพ่อเอมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ30ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมครับ รูปหล่อหลวงพ่อเอมเหมือนกันนะครับ31นะครับเป็นพระผงนะครับ ของขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ พระผงขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ31นะครับ32นะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ33ครับเป็น ปิดตานะครับ หลังยันกระบองนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นพระปิดตานะครับ34นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงครับองค์เล็กนะครับ องค์เล็กนะครับนี่ครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ35นะครับเป็น พระพุทธนะครับพระพุทธเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ พระพุทธเนื้อตะกั่วนะครับ36นะครับเป็น พระลีลานะครับเลี่ยมเก่านะครับ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเลี่ยมเก่าแล้วก็ กระไหลทองนะครับสวยนะครับเก่านะครับ37นะครับเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ38นะครับเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับปี39นะครับ พ่อคูณปี39นะครับ เจาะโค้ดนะครับ39ครับเป็น ล้อแม็กนะครับหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยพร้อมกล่องเลยนะครับ ล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะครับพร้อมกล่องนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับ เป็นล้อแม็กหลวงพ่อคูณพร้อมกล่องนะครับเหลือกินเหลือใช้นะครับ ปี36นะครับ ต่อมาเป็นรุ่น หลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ ปี36เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ รุ่น สมปรารถนานะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นสมปรารถนานะครับ มีต่อโค้ดนะครับเนี่ยครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้นะครับคนค้นพระนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2 รายการ300 บาทนะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คนค้นพระนะครับมา EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ